12 มหาปริวารวรรค หมวดว่าด้วยพระมหาปริวาระเป็นต้น 1. มหาปริวารเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมหาปริวารเถระ พระมหาปริวารเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 1. ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ทรงองอาจกว่านรชน กับภิกษุสงฆ์ 68,000 รูปเสด็จเข้าไปยังพันธุมวิหาร 2. ข้าพเจ้าออกจากนครแล้วได้ไปที่ทีปเจดี ได้เห็นพระพุทธเจ้า ผู้ปราศจากธุลีคือกิเลส ผู้สมควรรับเครื่องบูชา 3. พวกยักษ์ในสำนักของข้าพเจ้า มีประมาณ 84,000 ตน บำรุงข้าพเจ้าโดยเคารพ ดังหมู่เทวดาชั้นดาวดึงส์ บำรุงพระอินทร์โดยเคารพฉะนั้น 4. ครั้งนั้นข้าพเจ้าถือผ้าทิพย์ออกจากที่อยู่ไป ถวายอภิวาทด้วยเสียงกล้าว และได้ถวายผ้าทิพย์นั้นแด่พระพุทธเจ้า ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ 5. น่าอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าทั้งหลายช่างน่าอัศจรรย์ พระธรรมทั้งหลายช่างน่าอัศจรรย์ การที่ข้าพเจ้าได้มาประจวบพระศาสดา ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า แผ่นดินนี้จึงไหว 6. ข้าพเจ้าได้เห็นความอัศจรรย์ซึ่งไม่เคยมีหน้าขนพองสยองเกล้านั้นแล้ว จึงทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ผู้คงที่ 7. ข้าพเจ้านั้นครั้นทำจิตให้เลื่อมใสแล้ว ได้ถวายผ้าทิพย์แด่พระศาสดา จึงพร้อมทั้งอมาตย์และบริวารชน ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะอย่างมั่นคง 8. ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 9. ในกัปที่ 15 นับจากกัปนี้ไป ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ16 ชาติพระนามว่าวาหนะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก 10. คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระมหาปริวารเถระได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ มหาปริวารเถราประธานที่1จบ